ซูเราะห์อัลอาดิยาต ซูเราะห์อัลอาดิยาตเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มีสิบเอ็ดอายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลอาดิยาต ซูเราะห์อัลอาดิยาตเป็นซูเราะห์มักกียะห์ ที่กล่าวถึงม้าของบรรดาผู้ที่ต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์มุญาฮิดีน ขณะที่มันจู่โจมเหล่าศัตรู แล้วขณะที่มันก้าวเท้าวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว จะได้ยินเสียงอย่างแรง ขณะที่กีบเท้าของมันตีกับหินก็จะเกิดประกายไฟออกมาทำให้ฝุ่นตลบคลุ้ง ซูเราะห์ได้เริ่มด้วยการสาบานด้วยม้าที่วิ่งหอบฮักฮักขณะมันจู่โจมศัตรูเป็นการแสดงออกซึ่งเกียรติและความดีของมันณที่อัลลอฮ์ โดยที่มนุษย์นั้นเป็นผู้เนรคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีต่อเขาไม่ยอมรับการมีบุญคุณและความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อเขา ทั้งนี้เขาได้ประกาศการเนรคุณและการปฏิเสธการมีบุญคุณของพระองค์ด้วยการกระทำของเขาและคำพูดของเขา นอกจากนี้ ซูเราะห์ยังได้กล่าวถึงการรักทรัพย์สมบัติอย่างมากมายของเขา ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการประกาศว่าทางกลับของมนุษย์นั้นย่อมไปหาอัลลอฮ์เพื่อการชำระและการตอบแทนทรัพย์สมบัติและเกียรติยศชื่อเสียง จะไม่อำนวยประโยชน์อันใดเลยให้แก่เขา แต่การกระทำความดีเท่านั้นที่จะช่วยเหลือเขาได้ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا.
ขอสาบานด้วยม้าที่ส่งเสียงหอบขณะวิ่ง และด้วยม้าที่กีบเท้าของมันตีกับหินจนเกิดประกายไฟ แล้วด้วยม้าที่จู่โจมศัตรูในยามเช้า
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
แล้วมันได้ทำให้ฝุ่นตลบฟุ้งในยามนั้น แล้วมันได้บุกเข้าไปท่ามกลางหมู่ศัตรูในยามนั้น
إن الإنسان لربه لكنود.
แท้จริงมนุษย์เป็นผู้เนรคุณต่อพระเจ้าของเขา
وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد.
และแท้จริงเขาได้เป็นพยานต่อการนั้นอย่างแน่นอน และแท้จริง เขามีความหวงแหนเพราะรักในทรัพย์สมบัติ
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور.
เขาไม่รู้ดอกหรือว่า เมื่อสิ่งที่อยู่ในหลุมฝังศพถูกให้ฟื้นขึ้นมา และสิ่งที่อยู่ในหัวอกถูกเผยออกมา
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
แท้จริง พระเจ้าของเขานั้นในวันนั้นทรงตระหนักในพวกเขาอย่างแน่นอน